ที่ที่ว่าการอำเภอดอนพุด นายแมนรัตน์ รัตนสุคนธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธีมอบธงสัญลักษณ์หมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด และประกาศเจตนารมณ์หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด โดยมีนางสาวญาณิพัฒน์ ศรีโคตร นายอำเภอดอนพุด ได้กล่าวรายงานให้การต้อนรับในการมอบธงสัญลักษณ์หมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด ให้แก่ตัวแทนหมู่บ้านจำนวน ยี่สิบแปด หมู่บ้าน และตัวแทนหมู่บ้าน ยี่สิบแปด หมู่บ้านได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า จากนั้นนายแมนรัตน์ รัตนสุคนธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้มอบนโยบายการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมกับคณะได้เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการการขับเคลื่อนหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า ของอำเภอดอนพุดในการขับเคลื่อนหมู่บ้านของจังหวัดสระบุรี โดยมีดร.บุญมา อิ่มวิเศษ และคณะลงพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี เพื่อถ่ายทำวีดิทัศน์ประชาสัมพันธ์ในการขับเคลื่อนของหมู่บ้านสีฟ้าอีกด้วย